ดูดวงเดือนพฤศจิกายน 2566 ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ทางด้านการงานเป็นช่วงที่คุณจะได้รับหน้าที่ใหม่ๆ ในเรื่องงานเข้ามา อาจเป็นหน้าที่ที่คุณไม่ถนัด หรือไม่ได้ต้องการ แต่ก็ต้องทำใจรับไป เนื่องจากไม่มีใครสามารถทำแทนคุณได้ นอกจากนี้อาจมีคนในทีม หรือบริวารลาออกไปทำให้คุณต้องมารับหน้าที่แทนเขาในช่วงนี้ได้ ทางด้านการเงิน ในช่วงนี้ คุณอาจต้องจ่ายเงินก้อนออกไปกับเรื่องที่อยู่อาศัย หรือการเดินทางได้ และอาจมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เกินตัวเข้ามาในช่วงนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าอาจตั้งตัวไม่ค่อยทัน และกังวลใจในเรื่องเงินมากขึ้นกว่าเดิม ทางด้านความรักสำหรับคนโสด หากคุณมีคนคุยอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจต้องระวังว่าความสัมพันธ์จะไม่ค่อยลงรอยกัน หรืออีกฝ่ายอาจหายไปแบบงงๆ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้จะมีเรื่องให้ทะเลาะ หรือจุกจิกใจกันอยู่เรื่อยๆ เกิดความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันเยอะขึ้นกว่าเดิม ทางด้านสุขภาพ ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับก้อนเนื้อหรือซีสต์